ทำไมลูฟี่เกียร์5ถึงต่อสู้เหมือนกับทอมแอนด์เจอรี่เลย หากใครได้ดูวันพีซแล้วก็คงจะได้เห็นร่างใหม่ของลูฟี่อย่างเกียร์5กันมาแล้ว หลายคนก็บอกว่าลูฟี่นั้นเหมือนคนดีดยา บางคนก็ว่าเหมือนเสพมา และที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือทำไมมันสู้เหมือนกับทอมแอนด์เจอรี่เลย ซึ่งถ้าถามว่าทำไมการต่อสู้ของลูฟี่มันถึงได้กาวได้ขนาดนั้นเนี่ย มันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะ โดยลูฟี่ในร่างเกียร์5นั้นมันมีอีกชื่อหนึ่งว่าจอยบอย ซึ่งตามตำนานแล้วจอยบอยก็คือคนที่จะมาปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระพร้อมกับสร้างรอยยิ้มและสร้างเสียงหัวเราะ เพราะฉะนั้นตัวของอาจารย์โอดะคนแต่งเรื่องและดีไซน์การต่อสู้ของลูฟี่ในร่างเกียร์5นี้มีความเป็นการ์ตูนสมัยก่อนอยู่ที่มันจะหลุดโลกสุดๆ เหตุผลนั้นก็เพราะว่าการ์ตูนสมัยก่อนนั้นมันมีไว้สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คน ซึ่งมันก็จะตรงกับคอนเซปต์ของจอยบอยที่เขาจะเป็นชายที่สร้างเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มให้กับผู้คนนั่นเอง อีกเหตุผลหนึ่งก็มาจากเพราะว่าการ์ตูนสมัยก่อนนั้นมันจะมีความหลุดโลกใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ความหลุดโลกนี่แหละที่มันราวกับว่ากฎของโลกความเป็นจริงหรือกฎอะไรก็ตามเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลกับการ์ตูน ซึ่งมันก็จะสื่อถึงความเป็นอิสระนั่นเอง และการที่ลูฟี่สามารถต่อสู้ได้เหมือนกับการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่นั้นมันก็จะสื่อถึงความเป็นอิสระของพลังนี้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของลูฟี่มันเลยออกมาฮาออกมาดูกาวขนาด